เรียบร้อยเลยร้องอย่างกับถูกเชือด
คือมันมีกระรอกข้างถนน เราไม่อยากทับมัน หักหลบ
เดี๋ยวไปดูในคลิปครับ มีครับ
แต่ถ้าแบบมือตึงๆแบบอยากมาเห็น
ตึงๆก็พาไปตึงได้
มือตึงก็ไปนวด ไปกินยาซะ อย่ามาขับรถไอ้เหี้ยมือตึงอ่ะ
ตึงทุกคนทีเนี้ย
โอ้โหใจสวย
ขอบคุณน้องๆที่พามาเที่ยวครับผม
ไปครับ เจ็ดโด อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่พัทยาเขาเรียกว่ามาประชันนางยอง ขับวนป่าไปกินอาหารกลางวันเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปกินอาหารเย็นกันที่ Walking Street ไปดูโชว์ปิงปองโชว์
เจ็ดโด
พาน้องๆมาเที่ยว มาจากกรุงเทพกัน พาขึ้นเขาไผ่หน่อย
อ๋อวันนี้นะคะเบาๆก่อนค่ะ
สบาย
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 จัดไปครับ ไม่ยอมด้วยนะ พวกบอกเลย
ผมเตรียมขนไปเข็นเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันมี track track ยากไง track ยากกับ track ง่ายแล้วพวกเราเลือก track ยากกันมันก็เลยนิดหน่อยอ่ะไอ้วิกมันเลือก track ง่ายมันก็ติดที่มันอ่ะ
ไม่มีใครตามเลยเหรอ
กูขี่มาแท็กมึงอะ
เออ
อย่างโชว์อะ ลงรถยังไม่ไหวแล้วกู หมดหมดหมด ถอดหมวกก่อนพี่ พี่อะถอดหมวกถอดหมวกเดิน
อย่างน้อยก็มีรอยคนล้มวะ
เป็นไงรีวิว test รถ
รถโอเคครับรถโอเคปล่อยต่อนะครับแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
เลิกเลยอ่ะ
ทดสอบแล้วผ่านครับ
นั่นน่ะ อ่ะ นี่ตรงนี้เขารอตลอด ของมึงขึ้นสวยๆอ่ะ รอรอรอเคลียร์ก่อน
เอาเลยปะ
นี่ทำอะไรครับ
โชว์ดันเนินครับ
ไอ้บิ๊ก กูไม่ได้แกล้งนะเว้ย กล้องมัน โฟกัสไม่ทันจริงๆ กูขอโทษว่ะบิ๊ก
จุดชมวิวเขาไผ่
เขาไผ่
ที่มองลงไปจะเป็นทะเลของพัทยาเรา
นู่นใช่ไหมเลยตึกไปอีก
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า
ตรงเกาะล้านอะไรอยู่ข้างล่างอะค่ะ
ครับครับแต่เมื่อกี้เห็นเห็นแล้วพี่หนึ่งเป็นไงบ้าง ได้ไหม ไม่พูดไม่พูด <laughs> ต้องต้องฝึกอีกสักหน่อยนะ
เปรียบนิดนึงอีกนิดนึง
อีนี่อีนี่
เดี๋ยวต้องพาไปอีกสักนิด พี่หนิงค่ะสู้ๆนะคะ
เทพไง
โอ้
พาบูพาพี่เหน่งพาพี่แอะ
พี่หมึกเอา พี่หมึกเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งขึ้นมาให้หน่อยหนึ่งคราวที่แล้วโอ้โหแย่งกันแบบเป็นแบบ
เขาบอกว่า อยากมาเจอ ไอ้เขาไผ่
หาลงอ่ะ
เรียบร้อยเลยร้องอย่างกับถูกเชือด มีบูไง
โอ้โหเอาคนอื่นดิโอ้โห
อ๋อ
พี่เหน่งนี่พี่เหน่งบอสบอสเราบอสเรานี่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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ได้ไปจับตรงไหนมา
จับกบ จับจับเนินข้างล่าง
เปลี่ยนลายจังหวะมันเปลี่ยนลาย
จังหวะเปลี่ยนลายเขาอะ
คือมันมีกระรอกข้ามถนน เราไม่อยากทับมัน มาหักหลบ
เดี๋ยวเราลงจากนี่ไปปุ๊บเราลงจุดชมวิวปุ๊บเราก็จะไปลายสาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปกินข้าวตรงวัดวัดอะไรนะ
อ่า
วัด แถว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 นางหย่องอะ
อีกอีกยอดหนึ่งเหรอ
ก็คือเป็นไปขอข้าววัดกิน
เป็นเด็กวัด มามามีช่องมาได้ตลอด แต่กินข้าววัดแล้วล่าสุดเออ
เลยอุตส่าห์มาถึงนี่
จริงจริงแค่นี้มันถือว่าแบบว่า ยังไม่ได้อะไร
เหงื่อยังไม่ออกเลยใช่ไหม
ที่ผม
แม่ง
ซูมซูมซูม
พี่ขอรูปไปฝากเมียหน่อย
ซูม
ถ่ายรูปให้เมียทำ report หลังจากได้ทดสอบนะครับเป็นเอ่อยามาฮ่า วาย แซด ตัว
ไม่ใช่ของพี่ <laughs> ของพวกโอ้โห เป็นเจ้าของซะแล้วโอ้ย
เป็นทางขี่สนุกสนุกพี่แดนเขาพามาลองรถเฉยๆเราประกอบรถกันไอ้ร้อยสี่สิบ แอล ได้มาก็ไปทำลูกทำวาล์วทำอะไรมาประกอบรถก็เอามาลองหน่อยเลยไม่ต้องเอายากมากเพราะว่าพังก็เดี๋ยวจะเป็นภาระกันได้อีกนะครับ
แล้วสรุปวันนี้ได้ลองไปกี่คันละ
วันนี้ก็ลอง ประมาณ สามสี่ คัน
โอ้เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยินนะเรื่องภาระ ไม่ได้ยินเลยนะ
ไม่มีไม่มี
บอกอย่างเดียว
โชคดีอากาศดีด้วยวันนี้ครับ เดี๋ยว ก็สักพักนึงไปต่อกันลายสาดแล้วเดี๋ยวไปเบรกกินข้าววัด แล้วก็ตอนเย็นเหมือนเดิมครับ Walking Street ไปดูโชว์ โชว์อ่ามีปิงปอง มีนกกระจิบมีอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะพาไปดู
ไปดูโชว์ปิงปองมามามานู่นนู่นนู่นเขาทำการแสดงทำการแสดง จะขี่ลงเหรอ
นี่นี่นี่เอาขึ้นนี่ คู่กับพี่เขา มันต้องมีลูกยังไงก็ต้องมีลูก
เออ
ต้องมาให้ นี่เป็นไงเริ่มมีแรงแล้ว เริ่มมีแรง
เริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง
ต้องมาให้ถึง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ทางลงอยู่ไหนวะ
ไป ไปไปไหนมาเนี่ยเขาสัมภาษณ์กันมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย
คุยกับคนจีนอยู่
คนจีนบอกว่าอะไร
มาข้างบนมีร้านขนมจีนเปล่า
ไม่ได้อันนี้ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน
ไม่ได้ ตัดได้นะโปรแกรมมันก็ตัดได้อยู่นะ
เออ ตัดคือตัดไว้
ตัดทิ้ง
กักนี้เหรอที่ไปคุยด้วย
ใช่ใช่
อ่า
ช่วยใจช่วยเจ๊กูว่า
ไหนยังไงบ้างวันนี้วันนี้
เหงื่อท่วมครับเหงื่อท่วม
ทำเป็นเหนื่อย คันเร่งรถเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรพี่มันเป็นยังไง
เห็นบิดเห็นบิดมันลอยบิดมันลอยอย่างเดียวเลย
เอ้ยเติมมา
อะไรเนี่ย
ขาตั้งใช้ไม่ได้
ของใหม่
ใหม่ๆเนี่ย
มีเครื่องมือ
ไอพี่นี่ไข่เขาไข่ทำอะไร
อ๋อ ก้มไปถูกจุดได้ เหตุเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างพี่แบบมีใครล้มใครคว่ำอะไรบ้างไหม
ไม่มีนะตึงทุกคนทีเนี้ย
โอ้โหใจสวย มีมีอะไรเที่ยวบ้างพี่ หัวเราะอะไร
อ่างมาประชัน ร้านกาแฟอะไรเงี้ย
ปิงปองปิงปองโชว์อะ
พี่บูพี่บูไอ้เหี้ยรู้มากไอ้สัสไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยเจ๊ เออ
เฮ้ยฝนตกไอ้สัส
โตโต มา รถพระเอกนะครับ
ก็ มากับมากับพี่แดนนะครับนี่ขากลับมีบริการล้างรถด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ เขาไผ่นะครับ ไปขับลายสัตว์ศาสตร์ถ้าไม่ยาก ก็มี พี่แดนนำทางแล้วก็น้องน้อง บ๊อบบี้น้อง ลูกน้องวิกพี่แอะอะไรก็มา ตามคอนเซ็ปต์ครับวันนี้เราบอกว่าเอาทางง่ายๆขี่แบบ ลองรถแล้วก็เราห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่อยากจะหักโหมเดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องใช้ชีวิตกันต่อนะ <laughs> วันจันทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกครับวันนี้พอดีพอดีไม่เหนื่อยไม่ ไม่เหนื่อยไม่ทรมานครับ มีทดสอบกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ กลับมาได้แล้วครับ comeback กับ Enduro แล้วครับสำหรับชาว Dust Culture นะครับ
ถ้าแบบเผื่อคนดูอ่ะเขาแบบอยากมา มาแบบเนี้ยเออต้องทำไงบ้างแบบ
มาที่มาประชัน
แล้วพี่พาไปทัวร์ได้หรือ
เอาเป็นว่า
พาไปกี่
เปล่า
จ้างได้แล้วมีรถจ้างทัวร์ด้วยนำนำทางแล้วก็มี
ได้ไปได้ น่ะ
มีรถให้ให้มีรถให้ให้ขี่ด้วยเหรอ
รถให้เช่าด้วย มีรถให้เช่าด้วย
มาตัวเปล่าอะนะ
มาตัวเปล่าครับ
อืม
กลับไปตัวเปลือย <laughs> หมดเนื้อหมดตัว
เออมีรถให้เช่ามีรถให้ขี่
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนเนี่ยติดต่อไงเนี่ยฮะ
มีรถให้เช่า ก็ติดต่อเลยติดต่อช่างแดนเลย
ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อติดต่อทาง
ทางแดนเหรอ
การหายใจอะไรเข้าไป <laughs> ต่อทาง
ติดต่อหายใจไม่ใช่โควิด
ไม่ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยก็จะติดต่อนะ
เออ
โอ้ยเออ
ก็ติดต่อเลยศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าแปดห้าหกสองเจ็ด
มีอ่า
โทรติดแต่ไม่ค่อยรับ
เออ
<laughs> อ่าตรงนี้ location เรียกว่าประมาณแถวไหนครับ
มาประชัน
มาประชันนะ
วัดอะไรนะวัดอะไรนะทางนั้น
วัดเขาโพทอง
วัดเขาโพทอง
อ่า
ถ้ามา จอดที่วัดปุ๊บโทรมา
อืม
เดี๋ยวออกไปรับ
ออกไปรับ มือใหม่ก็ขี่ได้เล็กๆขี่สบายสบาย
แต่ถ้าแบบมือตึงๆแบบอยากมาเห็น
ตึงๆก็พาไปตึงได้
มือตึงก็ไปนวดไปกินยาซะ นะอย่ามาขับรถไอ้เหี้ยมือตึงอ่ะ
<laughs>
ทางสนุกครับ
ทางดีขี่สบาย
จะ
ทางดี
ทางดีขี่สบาย
ชอบชอบชอบตรงไหนบ้างทริปนี้วันนี้
ชอบตรงเห็นเพื่อนล้มครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูในคลิปครับ มีครับ เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเลย
คันดินเป็นคันดินนะ เราขี่มานะ ปื๊ดทีแรกเขาก็เป๋ซ้าย เป๋ขวา แล้วก็เป๋ซ้ายอีกผมนึกว่าเขาเล่นท่าเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วที่สุดท้ายแม่งเป๋ขวาแม่งล้มลงไปเลยเว้ย อ้าวแม่งไม่ได้เล่นท่านี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูในคลิปครับ มีครับ
ที่ว่าถนนมันดีไปนิดนึง แค่นี้แหละไม่ต้องสืบ ขอบคุณน้องๆที่พามาเที่ยวครับผมโอ้ยมันต้องมาครับของเนี้ยมันต้องมา มันมันแล้วจะมีเรื่องเล่าเออ
อ่า
มาขยี้ตาเลย โดนมาดิโห ไอ้บ๊อบบี้
ชิว
ไหนไหนปิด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 คลิปให้หน่อยดิ
ๆฮะ
ปิดคลิปให้หน่อยแบบสไตล์ยูทูบเบอร์
ปิดไม่เป็น
ตอบแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ
แค่นี้นะครับ
เออนี่แหละโอเครู้เรื่อง bye bye แล้วเป็นอันว่าเราปิดคลิป
โอเคแล้วผม
นี่ครับ พระเอกกู ต้องทิ้งรถแล้ว
โอ้
ชอบด้วยเขาก็ชอบด้วยนะ โอ้
เหี้ยเขาเหนื่อยพี่
พี่เขาโอเค
ไอ้เหี้ยไม่มีแรงตอนนี้
โคตรมันดินเต็มหน้าหมดเลย